สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งหลังของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ มาดูกันนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของคุณเองได้เป็นไพ่สี่ดาบ แล้วก็เป็นไพ่สี่ไม้ ไพ่สเตรง ไพ่สี่ถ้วยโหเลขสี่เยอะเหมือนกันนะไพ่ห้าเหรียญนะครับ ไพ่เดอะสตาร์ แล้วก็ไพ่สี่ดาบอ่าสี่ดาบสี่เยอะมากสามดาบ สามถ้วยโอเคเริ่มมีข่าวดีละสองถ้วยนะครับอิทธิพลใต้สำรับโอเคได้เป็นไพ่หกถ้วยท่าทางนะครับไพ่เนี่ยมี negative ขึ้นมาแต่ก็หลังๆมาเริ่มมีไพ่ที่ดีขึ้นมาแล้วแสดงว่าชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูเหมือนไม่ค่อยลงตัวนิดหนึ่งเนาะในช่วงแรกแต่มันจะค่อยๆฟื้นขึ้นมาในทิศทางที่ดีขึ้นก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่เนี่ยภาพรวมของชาวพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยมีความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังมีโอกาสมีข่าวดีเข้ามาได้นะครับยังมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะมีข่าวดีการกลับมาของคู่ครองคนรักที่ดีนะครับหรือมีคนมาจีบมีคนมาชอบมีคนเข้าหามีลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่ยังสามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับคุณอาจจะต้องพยายามปรับและเรียนรู้กันให้มากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งอะไรที่มันเป็นความรู้สึกในเรื่องของ toxic อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่โอเค อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ถูกเติมเต็มอ้างว้างโดดเดี่ยวนะครับความรู้สึกที่แบบไม่พอใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่หรือเป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราเบื่อหน่ายความรู้สึกซ้ำๆความรู้สึกที่มันแบบไม่ถูกตอบโจทย์สุดท้ายอ่ะปัญหาสิ่งต่างๆก็จะยืดเยื้อเรื้อรังไปนะครับแล้วทำให้เรามีความรู้สึกเป็นเนกาทีฟกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดตัวคุณเองนะครับเลือกที่จะแบบเข้าใจในบริบทของความรักความสัมพันธ์และ healing มันเรียนรู้มันแล้วตัวคุณเองจะมีข่าวดีหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถตอบโจทย์แล้วก็พัฒนาสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสกลับมาได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับถ้าเรารู้จักที่จะปล่อยวางในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆที่มันเป็น toxic แล้วเป็นอะไรที่มันเป็นแบบ ความรู้สึกที่เราไม่ถูกตอบโจทย์แล้วมันจะดีขึ้นแน่นอนนะครับ ความรักความสัมพันธ์อาจจะดูนิ่ง ดูเงียบ ดูห่าง ดูหายไป ดูมีความรู้สึกเจ็บปวดกับในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาอาจจะดูไม่ตอบโจทย์เรา เขาอาจจะดูไม่ชัดเจนกับคุณ เขาอาจจะดูมีความรู้สึกที่อาจจะเหมือนกับว่าบางคนอาจจะมี third party บางคนอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ห่างไกลนะครับ เป็นลักษณะของ long distance ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นให้ชาวพฤษภนะครับ พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง ดาวมฤตยูเนี่ยโคจรทับลัคนานะครับ และก็ราศีพฤษภทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลง อะไรบางสิ่งบางอย่าง อย่ายึดติดเป็นสรณะเหมือนเดิม ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยเกิดในเรือนสถิระราศีคือความเสถียรและเกิดในธาตุดิน เสถียรมั่นคงที่สุดใน สิบสอง ราศีมั่นคงเกินนะครับ แปลว่าเราอาจจะมีความรู้สึกที่แบบจดจ่อมั่นคงนะครับ หรือว่าพยายามทำทุกอย่างด้วยความเคยชินอะไรแบบนี้ มันเลยทำให้ทุกอย่างดูแบบ หนักแน่นมั่นคงเกินไป แล้วทำให้บางทีก็ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความรู้สึกอึดอัด แล้วตัวคุณเองก็อึดอัดตัวเองด้วย เมื่อดาวมฤตยูมาทับทำให้ทุกอย่างเกิดความสั่นคลอน ความรู้สึกที่ไม่แบบไม่เหมือนเดิมแล้วอะดังนั้นเนี่ยคุณต้องพยายามปรับและเรียนรู้ คุณจะเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เราต้องมีการปรับเรียนรู้ตัวเองให้มากกว่านี้ แล้วตัวคุณถึงจะอยู่รอดปลอดภัยได้นะครับ ที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวพฤษภกันบ้าง ชาวพฤษภเนี่ยโดยภาพรวมแล้วอ่ะยังสามารถมีข่าวดี ยังสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกัน ยังสามารถที่จะเปิดนะครับในเรื่องของมุมมองความรักความสัมพันธ์ ถ้าเรารู้จักที่จะรักนะครับ รู้จักที่จะเข้าใจ รู้จักที่จะเรียนรู้ รู้จักที่จะปรับในเรื่องของมุมมอง mindset อย่างที่บอกว่าดาวมฤตยูเนี่ยเขาเข้ามากวาดล้างนะครับ ความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ ความยึดติดของคุณในอดีต ชาวพฤษภในรอบ เจ็ด ปีนี้เป็นต้นไปนะครับ หลังจากเดือนมีนานี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยไปอีก เจ็ด ปี คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ได้แปลว่าเปลี่ยนแปลงความรักนะ แปลว่าต้องเปลี่ยนแปลงความคิด นะครับ มุ่งสู่ความสำเร็จไปข้างหน้า คุณต้องมองอนาคต อย่ามองไปที่ปัจจุบันและอดีต เพราะชาวพฤษภเนี่ยมักจะยึดติดอยู่ในที่ปัจจุบันเกินไปนะครับ ไม่แปรไม่เปลี่ยน เป็นคนยึดมั่น เป็นคนตรงต่อเวลา เป็นคนที่แบบเสถียรมากนะครับ อยู่ในเรื่องของทุกอย่างคือ safe zone เลย แต่ตอนนี้ คุณต้องออกจาก safe zone ละ คุณต้องพยายามหา inspiration ใหม่ๆ หาสิ่งใหม่ๆ แรงบันดาลใจใหม่นะครับ สิ่งต่างๆ แล้วคุณถึงจะสามารถไปในทิศทางที่ดี เพราะถ้าคุณโฟกัสอยู่กับที่ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ น่าจะเป็นป้าฟองแหละเนาะ อืม ป้าฟองสนานนะครับ เขาบอกว่าคุณจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวด เพราะคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลง แบบนั้นเลย เพราะดาวมฤตยูคือดาวแห่งการกวาดล้าง เมื่อเวลาโคจรทับลัคเนี่ย คุณจะอยู่กับที่ไม่ได้ คุณจะคิดแบบเดิมไม่ได้ คุณจะคิดแบบอยู่ในกรอบไม่ได้ คุณต้องอิสระ คุณต้องเสรี คุณต้องฟรีดอม คุณต้องมีกลยุทธ์ในการเปลี่ยนแปลง นี่คือไพ่ Strength คุณต้องเข้มแข็ง ชาวพฤษภเข้มแข็งอยู่แล้ว เพราะเกิดในราศีวัว ถูกไหมครับ เป็นราศีของความอดทน ความถึก ความอดทนอยู่แล้วนะ มันก็คือตรงกับคำว่า strength strength แปลว่าผู้เข้มเข้มแข็งถูกไหมครับ เราต้องเข้มแข็งในลักษณะที่ทางกายและใจ และต้องมีแบบเชาวน์ปัญญาการคิดการตัดสินใจด้วยนะครับ ต้องมีสติกับการดำเนินชีวิตด้วย ต้องมีสติกับการที่ต้องจัดการ ต้องแก้ไข ต้องเลือกทางนะครับ ให้กับตัวเอง คุณไม่สามารถที่จะแบบเหมือนปุ๊บปั๊บแล้วออกจาก comfort zone ทุกอย่างได้หรอก เราต้องค่อยๆเปลี่ยนแปลง สองเหรียญเนี่ย มันคือเหรียญที่แบบสมดุล balance นะ รู้ไหมครับว่าอะไรที่สมดุลและ balance เนี่ยทำได้ยากมากๆเลยนะ การที่เราจะยืนอยู่บนอะไรที่มันไม่มั่นคงแล้วอะเหมือนกับชาวพฤษภอะตอนแรกอะคุณอยู่ในพื้นที่ของความมั่นคง แต่หลังจากเจ็ดปีเนี้ยคุณต้องเปลี่ยนแปลง คุณต้อง อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้ความอดทนของการเปลี่ยนแปลง สองเหรียญเห็นไหมครับ การเสก infinity infinity คือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง เหมือนแม่มดคนนี้กำลังยืนอยู่บนไม้กระดาน เห็นไหมครับ ต้อง balance ให้มันเท่ากันอยู่ตลอดเวลานะครับ เราต้องทรงตัวต้องสมดุลอยู่ตลอดเวลา มันอาจจะทำให้ชาวลัคนาพฤษภหรือราศีพฤษภกระอักกระอ่วนใจไม่น้อยเลยนะครับ กับความรู้สึกแต่เราก็ต้องปรับก็ต้องเปลี่ยน อันนี้ก็ infinity เหมือนกันนะครับ เราต้องพยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบกับความสัมพันธ์ ใครปรับได้มากกว่าคนนั้นจะเป็นผู้มีชัยชนะเหนือ เหนือความคิดของคนอื่นได้แบบนั้นเป็นต้น คุณอาจจะเผชิญหน้ากับความรักความสัมพันธ์ที่เบื่อหน่าย ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจนะครับ Four of Cups มีไพ่สามดาบด้วย รู้สึกผิดหวังกับสิ่งต่างๆที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่กับมัน กับความรู้สึกที่เลวร้าย ความรู้สึกที่เหนื่อย ความรู้สึกที่ไม่ถูกตอบโจทย์ ความรู้สึกที่อาจจะดูนิ่ง ดูเงียบ ดูห่าง ดูหาย กับในเรื่องของความสัมพันธ์ รู้สึกว่าเหมือนเขาแบบ จะว่าตีตัวออกห่างไหม อืม ก็ไม่เชิง แล้วก็อาจจะดูเหมือนกับไม่เหมือนเดิม เอาประมาณนี้แล้วกันใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภก็ต้องพยายามเยียวยา healing ตัวเองไป เราอาจจะต้องใช้เวลากับการปรับการเปลี่ยนการจูนการเข้าใจกันบ้าง หลายคนอาจจะบอกว่าถ้าคนเขาทำไม่ดีกับเรา เราจะปรับไปทำไม ในเมื่อเขาไม่ดีกับเรา ทำไปมันเสียเปล่าไหม กับในเรื่องของสิ่งต่างๆ คือผมอะอยากจะบอกคุณนิดนึงว่าการที่ผม guideline ให้กับตัวคุณอะคุณต้องเอาไปตีแผ่ เอาไปปรับไปประยุกต์ ผมไม่ได้บอก limit ว่าคุณต้อง limit ว่าแบบเออ คุณต้องทำดีกับเขาครึ่งนึงนะ คุณต้องทำดีกับเขาแบบเต็มที่นะ ผมไม่ได้บอกไง คุณต้องเอาไปปรับ เอาไปปรับตามสัญชาตญาณ คุณอย่าคิดว่าคำพยากรณ์มันดูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าเราเนี่ยดูดวงโดยรวมไม่ได้ดูดวงส่วนตัว บางคนมาคอมเมนต์นี่คือแบบนึกว่าแต่แบบดูดวงส่วนตัว ไม่ใช่ ไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะครับ ผมแค่บอกว่าให้ตัวคุณเองอะ balance แล้วก็สมดุล ปรับทิศทางอะไรมากเกินไป คุณลดลงไป นะครับ อะไรน้อยเกินไปคุณเพิ่มเข้าไป เพื่อให้ทุกอย่างมันดูกึ่งกลางมันดูสมดุลเสมอๆ แล้วทุกอย่างมันจะดีเองนะครับ ไม่ช้าก็เร็ว แต่ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บแล้วจะได้รับผลลัพธ์ปั๊บเนาะ อย่างที่บอกแหละ สิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกไม่โอเคเนี่ย คุณจะตาม คุณจะพยายามแบบ ต้องการความมั่นคงกลับคืนมานะครับ ก็คือไพ่ห้าเหรียญ ชาวลัคนาพฤษภบอกไว้เลยนะครับ สภาวะจิตใจของคุณยังไม่มั่นคง เพราะดาวมฤตยูทับลัคของชาวพฤษภคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นคงเหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยให้คุณพยายามเยียวยาตัวเอง healing ตัวเองนะครับ ห้าเหรียญบางทีเรารู้สึกขาดแคลน รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกต้องตามนะ ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกและเป็นกำลังใจให้กับชาวพฤษภมากๆเลยว่า คุณต้องเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างคุณจะรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกอ่อนแอ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเองอีกแล้วอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่เข้ามากระทบอะจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นคงแหละ คุณจะรู้สึกว่าคุณแบบ ขาดแคลนอารมณ์ความรู้สึกในสิ่งต่างๆนะครับ เสียสมดุลแบบนี้เป็นต้น แต่ได้ยินแบบนี้แล้วอย่า อย่าจิตตก อย่ารู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเนกาทีฟ คุณแค่ต้องปรับ ต้องเรียนรู้ ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ดี คุณจะไม่โอเค แค่คุณต้องปรับ คุณต้องเป็นผู้ที่เข้มแข็ง โดยการที่คุณต้องเลือกที่จะปรับ แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ยืดหยุ่น กับทุกสิ่งทุกอย่างให้มากกว่านี้ ถ้าคุณปรับได้มากเท่าไหร่ คุณจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าเกิดคุณปรับได้น้อย หรือปรับไม่ได้เลยเนี่ยคุณจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวดอย่างที่บอกไป ไพ่ตัวเองมา คุณต้องรู้จักทันเกมทันคน หรือทันในสิ่งต่างๆนะครับ ด้วยการที่เราต้องรู้จักมั่นคงในเรื่องของสภาวะจิตใจ คุณมั่นคงไม่ได้ คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามมันนั่นแหละนะครับ คุณถึงจะเป็น คนที่สามารถที่จะไปต่อได้แบบนั้นเป็นต้น ถ้าคุณมีเนกาทีฟอ่ะ คุณต้องปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิด ก็คือไพ่ใบนี้เลย ไพ่ The Star The Star เนี่ยแปลว่าความหวังใหม่แปลว่าการปล่อยวาง แปลว่าความรู้สึกของการที่เราต้อง healing ตัวเองอีกหนึ่งรอบ ไพ่เนี่ยขึ้นมา Infinity เนี่ยทั้งหมดสามใบ มันหมายความว่าคุณต้องรู้จักปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เห็นไหมไพ่ยังบอกตรงตามกับโหราศาสตร์ไทยเลยว่าดาวมฤตยูเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนแปลง คุณต้องปรับรูปแบบนะครับ คุณถึงจะสามารถอยู่ได้ แล้วก็ไพ่ใบนี้คือไพ่ Six of Swords Six of Swords แปลว่าอะไรแปลว่าการเยียวยา การปล่อยวาง การรู้สึกกับการที่เราต้อง พยายาม healing ตัวเองให้มากๆกว่านี้ เยียวยาตัวเองให้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็พยายามเข้าใจตัวเองให้มากกว่านี้ เข้มแข็งมากกว่านี้ แล้วตัวคุณเองจะยังไปถึงจุดเป้าหมายความสำเร็จได้ อย่างที่คุณต้องการได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วอะข่าวดีเขาก็ยังสามารถที่จะยังรอคุณอยู่จากไพ่สามถ้วย สามถ้วยเนี่ยแปลว่าข่าวดี สามถ้วยมันแปลว่าสิ่งที่คุณทำไปมันมีโอกาสจะมีสิ่งที่ดีตอบโจทย์กลับมานะครับ ตอบแทนกลับมา และยังสามารถที่จะปรับให้เขานะครับ ปรับแล้วก็จูนกันได้ สามารถที่จะเคลียร์และลงตัวกันได้จากไพ่สามถ้วย คุณพยายามไม่ไม่เสียเปล่าหรอกนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงและเข้าใจ ทุกอย่างมันก็จะหลุดพ้นไป บางทีคุณอาจจะไม่ต้องทำอะไรมากเลย แค่คุณต้องเยียวยาตัวเอง healing ตัวเองมากกว่านี้นะครับ แล้วก็อย่าเอาอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมามัน negative เกินไปนะครับ แบบนั้นเป็นต้น การที่เขานิ่งไปเงียบไปห่างหายไปเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักอย่างเดียว ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ชอบอย่างเดียว แต่มันมีนัยยะสำคัญตรงที่ว่าคุณอาจจะทำอะไรไม่ดีในสำหรับบางสิ่งบางอย่างกับเขาก็ได้ หรือบางทีคุณอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในบางสิ่งบางอย่างกับเขาก็ได้ หรือบางทีเขาอาจจะมีลักษณะของการที่เขาอาจจะอยู่กับเราจนชินจนรู้สึกแบบ มันมันไม่มีแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ มันเลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากหาตัวเอง หรือเขาอยากมีความรู้สึกอะไรที่มันแบบตื่นเต้นหวือหวากว่านี้ เพราะว่าชาวพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ยึดติดแล้วก็ยึดอยู่กับสิ่งเดิมๆ แต่คู่เนี่ยไม่ได้รู้สึกแบบคุณเนาะ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าชาวลัคนาพฤษภเนี่ยอยู่ติดอยู่อยู่ติดบ้านได้ อยู่ทุกอย่างอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนได้นะครับ แล้วก็ไม่ไปเที่ยวไม่ไปไหนนะครับ ประหยัดมัธยัสถ์อยู่กับตัวเองได้ แต่คู่เนี่ยนะครับ คู่ของชาวพฤษภคือ ราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะครับ อันนี้เขามี safe zone เขาก็อยู่กับคุณได้ แต่เมื่อไหร่ที่เขามีความรู้สึกว่าเขากด เขาอยู่ในแบบทุกอย่างมากเกินไป เขาจะเบื่อ เขาก็จะอยากออกไป comfort zone บ้าง มีความรู้สึกที่อาจจะอยากได้บางสิ่งบางอย่างที่มันตื่นเต้นหวือหวาแบบเนี้ยบ้างนะครับ ดังนั้นคุณต้องรู้จักมอบอะไรให้เขาบ้างกับในเรื่องของสิ่งดีๆ บางคนบอกว่าหนูให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่รู้ไหมว่าโค้ชคนหนึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่คุณยังไม่ทำให้เขาได้อย่างหนึ่ง สิ่งที่เขาต้องการไง คุณทำให้เขาไม่ได้ เขาเลยต้องไป เขาเลยต้องหาย เขาเลยต้องนิ่ง เขาเลยต้องเงียบ ก็ได้เช่นกัน สิ่งที่คุณทำได้คือเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขา แล้วก็พยายามนะครับ ใส่ใจดูแลกันและกันให้มากกว่านี้ แล้วก็พยายามที่จะต้องแบบเปิดโลกกว้างออกมา ไม่ใช่อยู่ใน comfort zone ตลอดเวลานะครับ อย่างที่บอกไป มีไพ่ใบนี้นะครับ หกถ้วย ต้องรู้จักดูแลเอาใจใส่กัน ต้องรู้จักเติมความหวานให้กัน ต้องรู้จักที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ สำหรับชาวพฤษภอันนี้ guideline แล้วก็เตือนให้กับตัวคุณแล้วเนาะว่าดวงชะตาของคุณต้องปรับและเปลี่ยนและทุกอย่างจะกลับ ยูเทิร์นกลับมาหาคุณ return กลับมาอีกครั้งหนึ่ง สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ